สวัสดีครับวันนี้นะครับ KOIKICHI Channel นะครับพามาเยี่ยมบ้านลูกค้านะครับเป็นคลิปแรกนะครับ คลิปนี้ก็จะมาเยี่ยมบ้านคุณพลพัฒน์จันทร์วิมะเลืองนะครับก็เป็นลูกค้าที่ ซื้อนะครับก็เป็นลูกค้าของเรามาประมาณสักสิบปีแล้วนะครับแล้วปัจจุบันนี้นะครับก็ยังเป็นนักเลี้ยงนะครับที่ถือว่าเป็นนักเลี้ยงเอ่อเรียกว่ามือต้นๆของเมืองไทยนะครับเรื่องของระบบบ่อนะครับการเลี้ยงนะครับก็สุดยอดนะครับแล้วก็ ทุกๆอย่างนะครับการดูแลการให้อาหารการรักษาดูแลรักษาปลานะครับทั้งหมดก็ถือว่าเป็นบ้านที่ เลี้ยงปลาได้ละเอียดมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปพบคุณพลพัฒน์กันนะครับก็มาบ้านคุณพลพัฒน์แล้วครับนี่คุณคุณพลพัฒน์จันทร์วิมะเลือนนะครับก็เป็นลูกค้าของที่ฟาร์มมาประมาณสักสิบปีนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้คุณพัฒน์ก็ยังเลี้ยงปลาแบบบ้าคลั่งอยู่นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างเต็มไปหมด <laughs> ก็เดี๋ยวให้คุณพัฒน์ อธิบายบ่อนี้หน่อยบ่อนี้บ่อนี้กี่ตันคุณพัฒน์ประมาณ
บ่อนี้ประมาณหกสิบห้าตันครับ
หกสิบห้าตันแล้วก็มีอันนี้มี renovate ไปหลายรอบนะสองรอบสามรอบแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ตอนแรกบ่อมันจะเป็นมันจะมีเสาตรงกลางจะมีเอ่อพื้นยื่นไปไปทับผิวน้ำซึ่งมันไม่เหมาะกับประกวด
อืม อ๋อแต่ก่อนมีกระจกใช่ไหมครับมีกระจกอ่า
ใช่เป็นกระจก แล้วก็ปลาเวลาเลี้ยงเสร็จปั๊บใกล้ๆจะประกวดทีไรก็ฉลับ
อืม
เฉียวนู่นเฉียวนี่ประกวดไม่ได้หลายครั้งก็เลยรื้อรื้อ
อืม
renovate ใหม่
แต่วันเนี้ยผมมาดูนะครับบ้านคุณพัฒน์เนี่ยผมก็ดูมาตั้งแต่ ผมว่าครั้งแรกที่เข้ามาเนี่ยน่าจะมีสักเกือบสิบปีนะครับที่เข้ามาครั้งแรก
สิบปีสิบปี
แล้วปัจจุบันเนี้ย <coughs> ระหว่างที่ renovate มาเรื่อยๆเนี่ยก็มีปัญหาอยู่เรื่อยๆนะฮะการเลี้ยงแต่ตอนเนี้ยผมมาดูแล้วผมว่าเลี้ยงได้แบบ
ใช่ครับ
ผมว่าดีมากแล้วแบบใกล้เคียงเลี้ยงที่ญี่ปุ่นแล้วผมว่าดีกว่าหลายๆฟาร์มที่เลี้ยงที่ญี่ปุ่นด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ ในบ่อนี้หกสิบห้าตันคุณพัฒน์เลี้ยงปลาแค่ ในนี้สิบสองตัวมั้งฮะ
อ่ะประมาณสิบสองตัวเนี่ยครับ
สิบสองสิบสองตัวเองครับ แล้วก็ไอตัวนู้นน่ะใหญ่สุด เดี๋ยวกล้องช่วยแพนไปหน่อยฮะตัว
มูกาชิ
มูกาชิตัวใหญ่สุดอะนะฮะ
ครับ
ประมาณผมว่าดูจากตาต้องมีเมตรเมตรสิบบวกอะ
อ่าประมาณนั้นนะครับ
ผมว่า หกเจ็ดขวบแล้วมั้งครับ
ตอนตอนนี้ใช่ป่ะครับตอนตอนนี้ใช่ประมาณสักเนี่ยประมาณหกเจ็ดขวบ
ใช่ครับ เจ็ดขวบเออเมตร ตอนนั้นเราได้มาสักเก้าสิบนะฮะ
เก้าสิบครับตอนตอนได้มา
เก้าสิบสี่ขวบมั้งผมรู้สึกสี่หรือห้าขวบเลยแหละ ครับก็อันนี้เป็นช่องแรกครับเป็น
ใช่
เห็นพระบอกว่ากำลังจะปรับ
ใช่ครับอันนี้เป็นช่องแรกก็คือเป็นเอ่อน้ำที่มาจากเอ่อสะดือแล้วก็มาโผล่เป็นเป็นช่องแรกนะครับ
สะดือ อ่า
ช่องช่องช่องแรกแล้วก็ช่องถัดไปก็จะเป็น fixed bed แล้วก็จะมี moving bed สามช่องนะครับ moving bed สามช่อง แล้วก็จะเป็น ที ดี เอ็ม อีกช่องหนึ่ง
อ่า
หลังจากที
ที่
ดี เอ็ม เสร็จปั๊บเนี่ยมันดูดเข้าไปที่ส่วนหนึ่งดูดไปที่ ตัวถัง
ตู้ไฮดรา
ไฮอ่า Hydra ส่วนหนึ่งดูดไปที่
นี่วากินะฮะ
เอ่อ วากิ ครับถังวากิ คือเนื่องจาก บ่อกองผมมันเล็ก
ครับ
บ่อกองเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้สัดส่วน
อืม
อ่ามันโดนทำอย่างนี้ตั้งตั้งแต่ไหนแต่ไรมันก็เลยจะ
แต่คุณพัฒบอกว่าตอนแรกจะบ่อแรกจะจะปรับ
ใช่ใช่
จะใส่ดำ
ตอนตอนนี้กำลังสั่งไปอยู่แต่ยังไม่เสร็จก็จะเปลี่ยนเป็นเป็นดำแทน
โอเค อ่า โอเค ครับซึ่งสมัยนี้ก็ถ้ามีดำก็จะมันจะง่ายขึ้นเยอะขี้มันจะหายไป
ครับ อ๋อไม่ใช่ช่องแรกช่อง fix fixed bed ครับที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นดำ
อ๋อ
fixed bed
ครับครับ
ครับ
ไอ้ตู้นี้ ตู้นี้ก็จะเป็นเป็นไฮดรานะเป็น
ไฮด้าใช่สอง
เป็นระบบ
บ่อใหญ่นี้ก็จะมีสองสองใส่สองตัว
เดี๋ยวลอง อ่ะลองเปิดให้ดูหน่อยว่า มันมีอะไร
ระวังหล่นนะ
นะครับ มันก็จะเป็นแบบ ประมาณเป็นวัสดุกรองเหมือน ทรี ดี เอ็ม นะครับแต่เป็นอันเล็กนะแล้วก็ อันนี้ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนระบบคล้ายๆ เป็นเอ่อเขาเรียกเหมือนแร่อิออนนะครับ แล้วเอาพวกแอมโมเนียอะไรออกไป วากิ
อ่าจากวากิเนี่ยจะเข้า chiller ก่อนเข้า chiller ก่อนปรับอุณหภูมิแล้วค่อยปล่อยลงบ่ออีกทีหนึ่ง
อืม เนี่ยก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ chiller มีวัดอุณหภูมิต่างๆนะครับเนี่ย แต่ละบ่อเนี่ยมันจะมี
อ่าตอนนี้
อุณหภูมิ
อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ด
อ่า ยี่สิบจุดเจ็ด เลี้ยงปลา คุณพัฒจากที่ลองดูเอ่อน้ำ เย็นน้ำอุ่นมีผลเยอะไหมครับ
อ่าเยอะเยอะมากครับ
เยอะมาก
น้ำน้ำน้ำเย็นเนี่ยปลาสีจะดีกว่าเยอะเลยผิวจะสวยกว่า
ใช่ งั้นมันก็เหมือนเหมือนเราก็เราเราเรียนแบบญี่ปุ่นนะนะ
ครับ ใช่ครับ อันนี้ผมมีเพิ่มตัวนี้ด้วยนะ มันเรียกไฮดาจีนอก
อ๋อ
อ่า
อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนเหมือนไอ้ตู้ตู้ไฮด้านั่นแหละแต่เป็นระบบแบบ
ใช่ แต่ไม่มี ที ดี เอ็ม
ไม่มี ที ดี เอ็ม มา
มีเฉพาะไอตัวตัวไฮด้าอย่างเดียวล้วน
ครับแค่ Nano Bubble นะครับตัวนี้
ๆนี่น้ำที่ออกมา เนี่ยมันจะตีออกซิเจนเข้าไปในน้ำน้ำจะเป็นสีนมนมเงี้ย
อืมน้ำจะเป็นเหมือนนมเป็นขุ่นเป็นเป็นเหมือนนมนมขุ่นๆนะก็คือเป็นฟองอากาศเล็กๆอ่ะ ในระบบ ซึ่งอันนี้คุณพัดตั้ง ตั้งเวลาใช่ไหม
ใช่ตั้งเวลาเอาคือมันปล่อยตลอดเวลานี้เดี๋ยวออกซิเจนในน้ำมันจะสูงเกิน
ตั้งเวลาเปิด
ก็ตั้งสองชั่วโมงปิดสองชั่วโมง
อืม ครับ
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่สองชั่วโมงทำงานทีสักสิบนาทีอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับประมาณนี้
เดี๋ยวดูปลาในบ่อบ้างนะครับ เนี่ยคุณพัดในบ่อในบ่อใหญ่คุณพัดจะมีอยู่ประมาณสักสิบสองตัว นะครับ ไอ้นั่นไอ้นั่นชิโร่หรือแบกโกะครับ
ชิชิโร่ชิโร่ครับ
ชิโร่ใช่ไหมชิโร่ของตาก็เป็นลูกลูกที่ได้มาฟรีนะ
ครับ
ลูกที่ได้มาฟรี แล้วก็ตัวนู้นก็พูดถึงไปแล้วนะครับตัว
อ่าตัวอยู่ใกล้ๆกันอีซ่าอีซ่าโชวา
มารูโด ตัวโชว่าตัวนี้จะเป็นของอีซ่า ก็ ดูสายตาคุณพระว่ามันสักกี่เซนอีซ่าตัวนี้
น่าจะแปดสิบปลายๆไหม
แปดสิบปลายในในบ่อเนี่ยส่วนใหญ่นะ
ครับ
อย่างไอตัวเนี้ยถ้าเทียบไซส์ดูนะมันผมว่าประมาณเมตรสิบบวกใช่ไหม
ครับ
ลองดูไซส์ตัวอื่นๆมันก็จะแบบ ส่วนใหญ่ก็จะแปดสิบ
ไอ้ไอ
plus อ่ะ
้ไอ้เนี่ยเจ็ดสิบแล้วนะเจ็ดสิบเนี่ยนี่ไอ้ไอ้ตันโจเนี่ยเห็นเหมือนเล็กๆเนี่ยเจ็ดสิบ
อ๋อไอตันโจนะฮะตันโจเจ็ดสิบ อืมแล้วก็โหนก โหนกขึ้นเบลอเลย ตัวนี้ตัวนี้ก็สวยขึ้นเยอะนะซันเก้ตัวเนี้ย
ครับ
ตัวนี้ของสกายเนาะ
ตอนแรกสกายตอนแรกอันนี้ก็ลูกปลาเหมือนกัน
อ๋อนี่ลูกปลาของพัดเหมือนกันใช่
อ่าอันนี้ลูกปลาของของเอ่ออะไรนะ
ของอโฟได
อ่า อ่าอะโคไดอ่ะ
อโฟได ก็คือคุณพัชจะมีลูกปลา มันจะมีแม่ปลาแม่แม่ปลาที่อยู่ในในญี่ปุ่นนะฮะ แล้วเหมือนกับแต่ละปีเนี่ยเขาก็จะเพาะออกมาแล้วก็จะเก็บพวกตัว top top นะครับ เราก็จะมีสิทธิ์เลือกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้มาฟรีนะครับ หลังๆคุณพัชก็จะแบบ ซื้อปลาน้อยลงเยอะแต่ว่าแบบละเอียด
ครับ
ซื้อแบบเน้นๆมากขึ้น จริงๆมันก็เป็นเป็น process ธรรมชาตินะครับของคนที่เลี้ยงมานานๆนะครับ ก็จะเริ่มเน้นมากขึ้น
คือ เราจะเริ่มรู้ว่าเราต้องการอะไรแน่ๆตอนแรกเราก็อันนี้เราก็จะเอานี่ก็จะเอาเอาทุกอย่างเลย
อืมอืม ใช่เห็นอะไรก็สวยไปหมด
ใช่
อืม
รางวัลนี้ก็อยากได้รางวัลนี้ก็อยากได้แต่พอผ่านไปเรื่อยๆเราก็เริ่มรู้แล้วเออรางวัลนี้เราไม่อยากได้แล้ว
อืมก็ได้ไปแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปโฟกัสแค่รางวัลที่เราอยากได้
อืมแต่ตอนนี้ในบ่อผมว่าลงประกวด ในเมืองไทยเนี่ย ผมว่าหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะประกวดได้หมดแล้วก็มีโอกาสลุ้นด้วยในบ่อบ้านคุณพัฒน์นี่เคย เอ่อรู้สึกจะมีเคยมีแกรน ในเมืองไทยอยู่สักประมาณสามสี่ตัวป่ะครับ
นี่นี่นี่ ใช่ใช่ครับ
อ๋อนี่นี่ นะก็จะเป็น
ไอตัวนี้ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้วไดกองใช่ป่ะ ไอชื่อชื่ออะไรนะเราตั้งชื่อมันว่าอะไรนะ
ซันเก้ฮะ
เออใช่ชื่ออะไรนะ
ซันเก้
ชื่ออะไร
ซันเก้เดนิชิใช่ไหมครับ
ใช่ได้ดังซังเกเดนิชิ
ผมจำไม่ได้ฮะว่าชื่ออะไร แล้วอันนี้อะไรฮะนี่ตัวนี้
อันนี้อันนี้เอ่อพีฮันนี่
อันนี้เออคอนโดอ๋อเพียนี่อ๋อเพียนี่เพียนี่นี่เป็นแกรนที่ฮิโรชิมา
อันนี้พีฮันนี่
ครับแล้วก็เป็นแม่ปลา ตอนนี้ไม่ไม่อยู่แล้วเง็กเซียนเอาไปเลี้ยงแล้ว <laughs> ครับเดี๋ยวมาดูสองบ่อนะครับจะเป็นสองบ่อเล็กที่บ้านของพัดอันนี้เป็นสองบ่อใหม่
มาทำเพิ่ม
ไม่ไม่นานทำทีหลังอ่า
ใช่ประมาณสักสามสี่ปีมั้งสามสามปีกว่า
อืม ไอ้สองบ่อนี้คุณพัดทำมาตั้งใจเพื่ออะไรครับ
ๆเอ่อ <laughs> ตั้งใจเพื่ออะไร สะใจมั้ง
เพื่อกักโรคเพื่อ
อืม
condition
condition มากกว่า
เพื่อ condition นะครับ
คือตอนแรกอะมีบ่อเดียวแล้วปัญหาของของบ่อเดียวก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะเลือก condition อะไร
อืม
เจาะจงอย่างใดอย่างหนึ่งได้
เช่นสมมุติจะทำแดงอ่าจะทำดำ
ใช่ ใช่เพราะเวลาเราให้อาหารมันก็ต้องให้อาหารมันเหมือนเหมือนกันทั้งหมด
อ้วนไปผอมไป ใช่ใช่จริงครับ
บางตัวเราอยากจะทำแดงอ่ะตัวอื่นเลอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะทำดำอ่าวแดงตัวอื่นพังอีกเงี้ย
อืมอืม อืมบางทีมีมาแต่งปลาเก็บอะไรก็ต้องแบบรักษาโรคเงี้ยครับ
มันก็ทำไม่ได้ ใช่ ใช่ ไม่
หรือมีปลาใหม่
ทุกวันนี้มันก็ เอ่อเวลาจะรักษาโรคทีก็ก็ต้องกางบ่อยาง
อืม
กางบ่อยางที่ลงจอดรถบางทีแบบกางเป็นเดือนอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ไม่อยากกางบ่อยางก็เลยจัดตัดสินใจทำแต่ขอเตือนไว้ก่อนนะครับ
แต่ว่า
มันก็ไม่พออยู่ดีอ่ะมันกางบ่อยางอยู่ดี <laughs> มันก็เอาปลามาเพิ่มอยู่ดี
<laughs> เออเออ แต่ว่าตอนนี้ที่ใช้อยู่นะครับก็ รู้สึกคุณพัชจะใช้ condition เป็นหลัก
ใช่ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองมาดูปลา
คือพอพอจะเอามารักษาโรคปรากฏว่า
ยัง
ไซส์บ่อมันแปดตัน
อ่า
ปุ๊บยาเปลืองมาก
อย่างในบ่อนี้คุณพัชจะทำอะไรมันฮะ
อันนี้อันนี้ทำอ่าทำดำครับบ่อนี้ทำดำ
ทำดำอ๋อ
ตอนแรกมันก็ไม่ค่อยขึ้นอ่ะดำแต่มันเนี่ยอ่ะอย่างอย่างเอมามาอันนี้มารุโดะเนาะ
อันนี้มารูโดะ
อ่ามารุโดะโชว่า
โชว่าอันนี้มารูโดะ
ตอนแรกดำ
ตัวนี้อายุอายุอายุนานมากคุณพัช
ใช่ใช่แต่โอ้ยังโอเคอยู่เลยนะ
ตั้งแต่สมมติมีสิบสิบเอ็ดขวบอ่ะ
ตั้งตั้งแต่ผมเลี้ยงปลาแรกๆเลยมั้งเนี่ย
อืมใช่
ปีปีแรกๆเลยซื้อตัวเนี้ย
ใช่ใช่ แล้วตอนแรกๆมันแบบมันไม่มีดำอ่ะ
ดำมันไม่ค่อยมีเนี่ยพอเอามาทำดำแล้วดำก็ขึ้นแล้ว
ใช่นี่ก็มีผมว่ามีแปดเก้าสิบนะแปดสิบห้าบวก
ตัวนี้เหรอเก้าสิบเก้าเก้าสิบหรือเก้าสิบสองอ่ะเก้าสิบสอง
อ่า อ๋อเก้าสองแล้วอืม ไอ้นั้นอันนั้นสองตัวนั้น
ไอ ไอตัวซ้ายไดนิชิไดนิชิโชว่าแปดสิบปลายๆครับแปดสิบ
ตัวซ้ายเดนิชิอ่า แปดปลาย
แปดสิบหกแปดสิบเจ็ดอ่ะ แล้วก็ไอตัวอีกตัวหนึ่งขวามืออันนั้นเอ่อโมโมทาโร่โชว่า
อันนี้ โมโมทาโร่อ่าไอ้นี่ก็ดีขึ้นเยอะนะชุดเดนิชิตัวเนี้ย แต่ตอนแรกๆมาผมว่าตอนเราเอาเข้ามาน่าจะมีแบบแค่เจ็ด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 สิบเซนนี่มั้ย
ตอนออกมาจากญี่ปุ่นใช่ป่ะอ่าใช่ประมาณเจ็ดสิบ
ใช่ เจ็ดสิบเอง
ฟาร์มอะไรนะ
ไอตัวเล็กนี่เป็นน่าจะเป็นลูกปลาใช่ไหมลูกปลาฟรีเหมือนกันของทานิกุชิทานิกุชิ
ใช่ใช่ ฟาร์มฟาร์มอะไรนะ ทานิกุชิอ่า
ใช่ซึ่งซึ่งเราเอาแม่โมโมทาโร่ไปให้เขาบีด
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็ได้ลูกมานี่เนี่ยเป็นตัวท็อปของคอก
ตอนตอนนี้ก็น่าจะประมาณหกสิบ หกสิบนิดๆมั้ง เอามาปีที่เอามาปียังไม่ถึงปีเนาะ
อืม ยังยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึงปีเอาตอนเอามาประมาณห้าสิบต้น
ครับ บ่อนี้เป็นบ่อเล็กอีกบ่อหนึ่งมีสามตัวอันนี้คุณพัดมาทำอะไรฮะทำ
ๆอ่า อันนี้เตรียมจะทำแดงครับ
ทำแดงโอเค
ทำแดงมันมีเกล็ดหลุดไปมันไปฉลับ
อ่า
ฉลับที่พื้นเกล็ดหลุดไปก็เลยเอ่อถ้าไม่ทำอ่ะปลาไซส์เนี้ยเป็นปีอ่ะกว่าจะขึ้นอ่ะแดง
อืมครับ
ก็คงต้องก็เลย
ไอ้นี่ก็มี ไอ้จะเมตรแล้วเนี่ยผมว่า
อัน อันนี้เก้าสิบหกมั้งครับเก้าสิบหก
เก้าสิบหกนะ
อ่าไอ
นี่ก็มี
เบเบนิกอยเอ๊ะมันไม่ใช่เบนิกอยมันเรียกอะไรนะ
เก้าห้าบวกอะ กินลินกินลิน orange orange องกอนอันนี้ของโมโมทาโร่
กินลินออเรนจ์ อ่า ใช่ไอผม
อันนี้ก็โมโมทาโร่ใช่ไหม
อยากอยากให้มันแดงกว่านี้ก็เลยก็เลยเดี๋ยวจะเอามา
อืม
ทำแดงด้วย
ส่วนโชว่า โชว่านี้รู้สึกจะเป็นเซกิกุชิใช่ไหมฮะ
เซกุชิเก้าสิบสองครับตัวนี้
เก้าสองเซน
เก้าสิบสองเซน
เนี่ยครับบ้านนี้มีแต่ใหญ่ๆแล้วก็สวยขึ้นเยอะมากตัวนี้ผมว่าก็มีลงประกวดไทยก็มีลุ้นนะรางวัลใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวทำแดงเพิ่มก่อนมันมันมันมี
อืม
แดงเฟดเฟดไปนิดนึง
แต่อันนี้เหมือนตัวนี้เราเกินคาดนะผมว่าไม่ไม่ไม่คิดว่ามันจะมาขนาดนี้นะสวย
ครับ
ใหญ่ขนาดนี้ ในบ่อนี้ก็โมโมโทโร่สองแล้วก็เซกิคุชิหนึ่ง สวยมากโซว่าเนี่ย เดี๋ยวดูกรองบ่อเล็กนะครับคุณอธิบายนิดนึง
อ่าบ่อเล็กเนี่ยก็จากจากสะดือบ่อก็จะมาปรับระดับน้ำก่อนนะครับ
ช่องนี้
แล้วก็จากระดับน้ำก็จะมาผ่านกรอง
มามาช่องนี้ก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็มา
เอ่อที่ดำ อ่า มาที่ drum filter
มาที่ดำนี้มาที่ดำนี้
ครับ
อ่า
drum filter ก็จะวนกลับไปที่ที่บ่อบ่อกรองแล้วก็จะมี ที ดี เอ็ม
อ่า ที ดี เอ็ม
ครับจาก ที ดี เอ็ม เนี่ยก็จะดูดขึ้นไปที่ตู้ Hydra
อืม
ครับ
ก็ขึ้นตู้ไฮด้า
ครับ
อันนี้บ่อนี้ไม่มีวากิ
ไม่มีครับไม่มี
แล้วก็มี chiller มี chiller
อ่าแล้วก็จะมี chiller
อืม ก็ ไอ้ ทรี ดี เอ็ม เนี่ยตอนนี้กำลังฮิตนะครับแล้วก็มีของแบบของจีนน่ะทำเลียนแบบมาเยอะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงแต่ว่าที่เราใช้กันอยู่คือ ทรี ดี เอ็ม ของบริษัทเฉียนหวู่นะครับเป็น เขาบอกว่ามันเป็นแบบ ใช้ ความร้อนสูงมากๆแล้วก็เหมือนให้ระเบิดอยู่ในโมอ่ะ แล้วมันก็จะเป็นรูพรุนอยู่ข้างใน ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยก้อนหนึ่งเนี่ย เท่ากับมี อะไรอ่ะมีพื้นที่เท่ากับ filter mat แบบประมาณ รู้สึกจะห้าคิวครับก้อนหนึ่งนะ
ห้าคิวเหลือเวอร์ป่ะ
<laughs> ผมไม่รู้เป็นไปได้
เวอร์ไหมเนี่ย
ไม่รู้เป็นไปได้ป่ะนะแต่ในในเว็บมันเขียนอย่างนั้นจริง ห้าลูกหนึ่งห้าคิวเท่ากับคุณพัดใส่ไปในบ่อนี้สมมติสองร้อยก้อนเท่ากับมี
มีพันคิวเลยเหรอ
พันคิว <laughs> ไม่น่าไม่รู้ถึงว่าแล้วก็มีนี่ด้วยเนอะ
เวอร์ อ๋อใช่ใช่
มีนี่ด้วยเอ
อันนี้ก็จะเป็นอ่าไอ้ nano bubble เพิ่มออกซิเจนในในน้ำ
nano bubble คุณพัดใช้ nano bubble มาแล้วเป็นไงบ้างฮะรู้สึก รู้สึกว่ามีอะไรดีขึ้นไหม
อืม
หรือว่ามันดีต่อใจ
เออก็ยังยังไม่ยังไม่สังเกตอะไรเห็นชัดๆนะครับ
เออ แต่คุณพัฒน์ทำไมถึงเลี้ยงปลาทำไมถึงลงทุนแบบคือคุณพัฒน์เนี่ย เวลามีระบบกรองอะไรใหม่ๆแล้วผมบอกแกนะแกจะแบบสนใจขึ้นมาทันทีแล้ว <laughs> บางทีจะเป็นคนแรกที่เป็นหนูลองยาวากิชิมิสึนี่น่าจะเป็นคนแรกนะครับที่ติดในเมืองไทยนะ
คนแรก chiller นี่เขาคนแรกๆ
chiller ได้คนแรกๆใช่ดำนี่ก็เหมือน
อ๋อ อืม
จะเป็นบ้านแรกๆแหละในเมืองไทย
ใช่ <laughs> ก็เป็นมาแรก
เป็นเป็นตัวแรกที่ผมนำเข้ามามันสักตัวเนี่ยไม่รู้ตัวไหนนะ
ๆอ่า ใช่ใช่
แล้วผมไม่ได้ใช้แล้วคุณพ่อบอกเอามาลองก่อน <laughs> ก็ติดติดเองก่อนเลยนะฮะไอ้นี่ก็
ก็ใครบอกอะไรดีก็เอาลองดูก่อน
ไอ้นี่เหมือนกันผมก็ไปเจอมาแล้วก็บอกคุณพัด
ก็ไม่มีใครติดมีผมติดอยู่คนเดียวเนี่ย
เออที่ที่ฟาร์มผมก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างใช้เวลาแพ็คปลาประกวด
อ่าอันนี้ผมผมก็ตั้ง timer ไว้เหมือนกันก็ auto
อ่าครับ
สองชั่วโมงทำทีนึง
อืม
ครับ
แต่ หลังจากที่ปรับกองมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยคุณพัดว่า มันมีผลไหมกับการเลี้ยง
มีผลนะผมรู้สึกว่าปลามันมันมันดูดีขึ้น
อืมถ้าเอาต่อตัวผมนะที่เห็นเนี่ยก็คือปลามันดีขึ้นเห็นเห็นเลย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่เนี่ยที่แบบบ้าๆใส่ทุกอย่างเข้าไปเนี่ย คุณพัดว่ามัน เอ่อเราไม่ได้เข้าข้างตัวเองใช่ไหมที่มันมันดีมันดีจริงในญี่ปุ่นนะ
คือติดแล้วเอาตรงๆนะผมอะไม่ค่อยรู้สึกหรอก
ครับ
มันจะเป็นคนอื่นอะมาดู
อ๋อเพราะไม่เห็นนาน
ใช่เราเห็นทุกวันเนี่ยมันบางทีพอเราติดไปอ่ะอ่ะอย่างแรกเลยไอไอไอตู้ไฮด้า
อืม ครับ
เวลาติดตอนแรกๆเราจะสังเกตเห็นชัดเลยปลามันกินอาหารเก่งขึ้น
อืม ดีขึ้นอ่า
แต่พอไปสักพัก ไม่รู้เราชินหรือปลาชินก็ไม่รู้นะ
อ่าฮะ
เราก็จะรู้สึกปกติ
อ่าฮะ
อ่ะมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละเป็นปกติของเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ครับแต่ว่าคนอื่นนะเวลาเขามาดูเขาจะ
ก็คือ
เขาก็จะค่อนข้างจะตกใจ
เอ่อคนที่ดูปลาเป็นมาดูแล้วก็แบบเออ ไม่เห็นแบบสักห้าเดือนหกเดือนมาดูเนาะ
ครับ
นี่ผมก็ไม่ได้เข้าบ้านพัดนานหลายเดือนเหมือนกัน ก็ก็จะเป็นปีมั้ง
ก็นัดแล้วไม่ค่อยยอมมา
ตั้งแต่มีโควิดอะ ตั้งแต่มีโควิด
<laughs> นัดแล้วไม่ค่อยยอมมาบอกให้มาช่วยดูหน่อยไม่ยอมมา
โดนแซวอีกแล้ว
อันนี้ต้องตัดออกไว้ดิ
โอเค ไม่ตัดไม่ตัด ก็วันนี้เราไม่เราไม่ไม่อยากไปรบกวนปลานะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีงานประกวดแล้ว
<laughs> ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ปิดให้ดูไม่ได้ปิดหรือตักขึ้นมาให้ดู ก็ อาจจะ รบกวนคุณพัฒประมาณนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกนะครับที่
ครับ
KOIKICHI Channel มาถ่ายบ้านลูกค้านะครับก็ต้องขอบคุณคุณพัฒมากครับที่ เสียเวลานะก่อนเข้ามานี่ผมโดนสวอปจมูกก่อนด้วยนะนี่คือ <laughs> ไม่ใส่หน้าไม่ได้ใส่หน้ากากก็
นี่สองขีดนะเนี่ยขึ้นสองขีดคนละขีดสองขีด
โอเคขอบคุณมากคุณพัฒ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ